สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sugati Dotcom สุขกายสบายใจได้กำไรแน่นอนครับ ต้องไปที่ช่อง Sugati Dotcom เท่านั้นนะครับ วันนี้ผมจะสอนเทคนิคการเทรด Expertoption นะครับ โดยการ ใช้เทคนิคจระเข้อ้าปากขาลง และเทคนิคเครื่องบินทะยานฟ้าขาขึ้นที่แม่นยำที่สุดในโลกนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าผมจะสามารถพิชิตเป้าหมายได้ถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์หรือไม่นะครับ ตั้งเป้าไว้จากหลักสิบเป็นหลักร้อยนะครับ ใน ระยะเวลาไม่นานนะครับ เราจะไม่นั่งแช่นะครับ จำไว้นะครับ เราจะไม่นั่งแช่นะครับ เรา trade อย่างมีสตินะครับ อย่าลืมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นของไม่เที่ยงนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาขณะนี้ก็บ่ายสองสี่นาทีโดยประมาณนะครับ มาดูกันครับ เส้น อาร์ เอส ไอ เป็นยังไง แมค ดี เป็นยังไง อ่า มาดูอย่างรวดเร็วนะครับ วิเคราะห์นั้นต้องวิเคราะห์อย่างรวดเร็ว โอเคครับ ยี่สิบสาม ดอลลาร์ผ่านไป ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น หกสิบสี่ ดอลลาร์เรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับ เรามาดูกัน ยังอยู่ในช่วงขาขึ้นครับ เครื่องบินทะยานฟ้า เรามาดูกันเลยนะ เรามาดูกัน ว่าจะเป็นจริงหรือไม่ครับ สังเกตเจ้า อาร์ เอส ไอ ครับ อยู่บนเส้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ ดังนั้น ค่อนข้างมั่นใจครับว่ารอบนี้จะยังขึ้นอยู่นะครับมาดูกันเลย แล้วก็เจ้า แมค ดี ครับ อยู่บนเส้นศูนย์สูตรนะครับ แน่นอน มั่นใจครับ มั่นใจ ดูกันเลยครับ ดูกันเลย รอบนี้จะสำเร็จหรือไม่ครับ อย่างไรก็ตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Sugati Dotcom ด้วยนะครับ อย่าลืมครับ กดติดตาม กดติดตาม นะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เทคนิคใหม่ๆนะครับ จะได้รู้ก่อนใครในโลกนี้นะครับ อย่าใช้อารมณ์นำหน้านะครับ ในการเข้าออเดอร์นะครับ ยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับ โอเค ยี่สิบห้า ดอลลาร์ครับ รอบนี้เป็น เจ็ดสิบหก ดอลลาร์เรียบร้อยนะครับ ใกล้แล้วครับ อีกนิดเดียวจะถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์ครับ เรามาดูกันครับ จะยังเป็นขาขึ้นอยู่ไหม โอกาสขึ้นยังมีครับ มาดูกันเลย โอกาสขึ้นยังมี ลุ้นกัน ถ้าเห็นกราฟเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีโอกาสย่อตัวแล้วเด้ง เด้งกลับ เด้งขึ้นนะครับ มาดูกันเลยว่าจะเป็นจริงหรือไม่นะครับ ลุ้นกันเลยครับ ลุ้นกันเลย ขึ้น ขึ้นไป ขึ้นไปครับ ขึ้นไป ดูเส้น มีโอกาสครับ มีโอกาส รอบนี้มาดูกันสิ จะสำเร็จไหม จะสำเร็จไหมเอ่ย ทำไมสำเร็จเราก็จะไปแก้นะครับ รอบหน้าเอาคืน อ่า ปล่อยมันไปครับ ถ้าเราแพ้มันรอบนี้เราจะไปแก้รอบหน้านะ ไม่ต้องห่วง อ่า โอเค ถ้าชนะก็ถือว่าโอเคนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ครับ มีเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนิดหน่อย เออ อย่างนั้นสิแหม ยี่สิบห้า ดอลลาร์ครับ ตอนนี้ แปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ เรียบร้อยครับ ดูกันต่อไปครับ ดูกันต่อไปดูกันต่อไปยังขึ้นอยู่ไหมหรือลงมาแล้วโอ้ตอนนี้เป็น จระเข้อ้าปากเรียบร้อยครับจระเข้อ้าปากเรียบร้อยเรามาดูกันเลยครับเขาอ้าจริงหรือเปล่า อ้าจริงหรือเปล่าอ้าจริงหรือเปล่าหรือว่าอ้าหลอกๆมีเปอร์เซ็นต์ลงครับตอนท้ายๆครับ เออมาดูกันมาดูกัน เพราะว่าแนวโน้ม มันลงได้แน่นอนนะครับเอามาดูกันว่าจะเป็นจริงไหม ตอนท้ายๆจะลงไหม ลงมาครับลงมาดิ่งลงมาเลยดิ่งลงมาเอ้าลงมาลงมากำลังใจกันหน่อย เชียร์เชียร์เชียร์กันหน่อย ลงมาลงมาพี่ครับลงมา ลงมาเลยลงมาเลยครับลงมาอีกนิดเดียวลงมาลงมาลงมาน่ารักมากลงมาอีกนิดเดียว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 ได้ไหมอ้าวได้เก้าดอลลาร์โอเคก็ยังได้นะอืมเอาโอเคต่อไปครับรอบนี้เป็นยังไงดูก่อนดูก่อน อ๋อเป็นเครื่องบินทะยานฟ้าโอเคครับ ย่อตัวแค่ย่อตัวว่างั้นโอเคมาดูกัน ย่อตัวย่อตัวอ้าว ชากบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ใจเย็นใจเย็นให้มันลงมาก่อนไม่เป็นไร เราจะไปแก้รอบหน้าถ้ามัน แพ้รอบนี้เราไปแก้รอบหน้า อืมเรามีแผน เราจะไปแก้เอาคืนครับเอาคืน ยังไงวันนี้ต้องถึงหนึ่งร้อยให้ได้นะ ในระยะเวลาสั้นนะไม่ใช่ว่านั่งแช่ทั้งวันนะ เรามั่นใจไง อ้าว ลงมาเลยครับวิธีแก้ไม่ยากมาเลย นี่ เอาเลยครับ รู้ว่ามันจะลงแล้วตอนนี้ ลงแน่ๆรอบนี้ ลงลงยังไงต้องลงครับอืมยิงเพิ่มเพิ่มอ้าวไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรรอบที่แล้ว อืม รอบนี้เราจะแก้ จับตาดูให้ดีครับจับตาดูให้ดี อย่าลืมครับกดติดตามครับกดติดตาม นะ อยู่ที่ไหนก็เสี่ยงครับในบ้านก็เสี่ยงนอกบ้านก็เสี่ยงนะบอกไว้ก่อนยิ่งทุกวันนี้โควิด สิบเก้า ครับไปที่ไหนก็เสี่ยงทุกที่นะครับไม่ต้องห่วงนะ มานั่งเทรดหุ้นกันดีกว่านะครับ เทรดหุ้นไม่ต้องออกนอกบ้าน มาเรียนรู้กัน ต้องลงทุนกันหน่อยเพื่อการเรียนรู้เพื่อความรู้นะครับ อยู่บ้านสบายๆไม่ต้องไปตากแดดตากฝนตากลมเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับมาที่นี่ที่เดียวครับที่ช่อง Sugati Dotcom เท่านั้นนะครับ ที่นี่มั่นใจนะครับช่วยท่านได้แน่นอนมาดูกันครับผ่านแน่นอนครับยี่สิบเจ็ดดอลลาร์ชัวร์ๆรอบนี้ ถึงไหมโอ้เก้าสิบสองดอลลาร์เรียบร้อยอีกนิดเดียวครับอ้าวมั่นใจครับ รอบนี้ก็ลงต่อครับลงต่ออ่าดูสามเส้นข้างบนนี้ alligator parabolic ซ่าโค้งโก่งลงขนาดนั้นนะครับมาดูกันเลยผมแก้ นะครับวิธีเอาคืนนะครับ เห็นไหมครับ เทรนลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกจุดเลยโค้งลงนะครับ ลิ้นจระเข้ก็ลงนะแม็กดีก็ลงโอ้ย มันจะไปไหนซะล่ะเอามาดูกันเลยครับรอบนี้ชัวชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับมาดูกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนไม่ต้องห่วงเลยรอบนี้ชัวชัวร์ ดูนะครับจับตาดูให้ดีจับตาดูให้ดี ร้อยแน่ๆงวดนี้ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์แน่ๆนะครับได้แน่นอนครับ อย่าลืมครับมาเรียนรู้เท่านั้นนะครับท่านถึงจะรู้วิธีการนะครับ อย่าคิดว่ารู้แล้วนะครับพวกน้ำล้นแก้วนี่ใช้ไม่ได้นะครับมาเรียนรู้เห็นไหมครับหนึ่งร้อยเรียบร้อยครับเอาแถมให้อีกแล้วกันเอาแถมให้อีกมาดูกัน เออแถมให้อีก แถมให้อีก แต่อย่าทำนะครับได้ถึงร้อยแล้วต้องหยุดนะอันนี้ผมแถม นะ โอกาสได้นะโอกาสได้ เอาอีกสักหน่อยเอาอีกสักหน่อยเอาอีกสักหน่อยอีกสักหน่อย อ่าเอามาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน ลุ้นกันเลย โอ้เส้นมัน ดิ่งลงขนาดนั้นนะครับทั้งสามจุดนี่สบายๆเลยครับผมอย่าไปสวนมันนะครับ ก็เรียกว่าคล้อยตามนะไหลตามไหลตามเทรน อันนี้สบายๆนะครับ กำไรเห็นเห็นเลยท่านจะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่นี่ผม trade ให้ท่านดูเป็นตัวอย่างนะครับท่านก็ลองนำไปใช้ดูนะครับนะโอเค ไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับอ้าว ต่อไปเป็นยังไง อ้าวมาดูกันนะครับเครื่องบินทะยานฟ้าไหมตอนนี้เรามาดูกันเพราะมันลงมานานแล้ว ลงมานานแล้วตอนนี้กลายเป็นเครื่องบินทะยานฟ้าเรียบร้อยนะครับ มาดูกันเลยครับ กลายเป็นเครื่องบินทะยานฟ้าเรียบร้อย จริงไหมเอ่ยจะจริงหรือเท็จเท็จหรือจริงครับแต่ผมมั่นใจว่ามันจะต้องขึ้นนะครับรอบนี้ นะมาดูกัน จริงไหมเอ่ยตอนท้ายๆมันต้องขึ้นแน่นอน ดูลักษณะแล้วดูมันชี้ขึ้นครับ เป็นไง ลิ้นจระเข้ชี้ขึ้นแล้ว แม็กดีเป็นไงก็ขึ้นมาอยู่บนเส้นศูนย์สูตรแล้วครับ นะมาดูกันว่าจะเป็นจริงไหมเอาขึ้นไปครับขึ้นไป ขึ้นไปเลยขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเออเอออย่างนั้นสิโอ้โหเอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วเนาะ ก็เป็นนั้นว่านะก็ประสบความสำเร็จนะครับตามเป้า นะเกินเป้ามานิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับดังนั้นก็ฝากทุกท่านนะครับนะไปเรียนรู้ แล้วก็ฝึก trade นะต้องฝึกด้วย demo ก่อนนะครับอย่าเพิ่ง มั่นใจแล้วก็อย่าเพิ่งประมาทนะครับว่าตัวเองทำได้ทำได้นะครับมันมีเทคนิคนะวิธีการก็มีอยู่ดังนั้น อย่า อวดเก่งนะครับอย่าอวดเก่ง ฝึกครับฝึกต้องฝึก นะโอเคนะครับ อย่าลืมครับ อ่ะแถมให้อีกนะอันนี้สุดท้ายจริงๆนะสุดท้ายจริงๆสุดท้ายแล้ว อืมเอาขึ้นไปครับขึ้นไป ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอ่าพอจริงๆครับรอบนี้พอจริงๆพอแล้ว อ่าแถมให้พอสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ